สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอจอมพระ เรามาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเรานะครับ เรามาพบกับเขาด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยอินชัยครับ
น้อยอินชัยอยู่ที่
จอมพระครับ
อำเภอจอมพระจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ปลูกอะไรครับข้างหลังผมนี้นี่ปลูกอะไรเอ่ย
ปลูก เมลอนกับแตงโมครับ
เมลอนกับแตงโม
ครับ
แล้วเรามาเจอ โฟร์ทรี ได้ยังไงครับ
อ๋อ ก็มีคนแนะนำมาครับ
มีคนแนะนำมา
ครับ ก็เอาไปใช้ที่ฟาร์มเมลอนครับ
ฟาร์มเมลอนที่พูดถึงเนี่ยคือฟาร์มของลูกพี่เจ้านาย
ครับ
เป็นฟาร์มใหญ่
ครับ ฟาร์มใหญ่ครับ
มีประมาณกี่โรงอะที่บริษัท
ก็ประมาณเก้าสิบโลครับ
มีประมาณเก้าสิบโรงนะครับ รอบที่ผ่านมาเนี่ยมันเจออะไรครับ ตอนที่ทำในฟาร์ม
อ๋อ ช่วงหน้าหนาวมันก็มีลูกแตกลูกอะไร แต่มันก็พอได้ครับ เพราะใช้โฟร์ทีนี่มันก็พอ
อ๋อเก้าสิบกว่าโรงเนี่ย
ครับ
เพื่อนๆที่เขาไม่ได้ใช้ โฟร์ทรี เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ก็ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยว ที่เขาไม่ใช้ โฟร์ทรี นี่ผลผลิตไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
หมายถึงเสียหายรื้อหมดเลย
ครับ ก็ได้ส่วนน้อยครับ
ได้ส่วนน้อย
ครับ ลูกไม่ใหญ่
ลูกไม่ใหญ่
ครับ
แล้วของเราอะที่เราดูแลโรงนั้นนะ
ก็ของเราก็พอได้ครับ
พอได้ได้เท่าไหร่ครับ
พอได้อยู่ ก็โลหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าๆครับ
ที่ผ่านมาที่กระทบหนาวนี่นะ
ครับ
ของเราได้สี่ร้อยกว่า
ครับ
เพื่อนๆเนี่ยศูนย์เลยหรือเรียกว่าแทบไม่ได้เลย
ก็โลหนึ่งก็ห้าหกสิบโลครับ ก็ไม่ได้เลย
คนอื่นได้ห้าหกสิบโลนะครับไม่ถึงร้อยกิโลนะฮะแต่ของคุณน้อยที่รับผิดชอบดูแลในโรงเรือนนั้นเนี่ยได้ประมาณ สี่ห้าร้อย โลผมถือว่า ผ่านฉลุยเลย โดยมาตรฐานทั่วไปแต่ละโรงเนี่ยถ้าเป็นพีคๆเลยหรือที่เราเคยทำแล้วใช้ โฟร์ทรี ผลิตได้สูงสุดเนี่ยได้เท่าไหร่
ก็ประมาณเจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยโลครับ
เพราะนั้นเจ้าหน้าที่หรือน้องๆที่ทำงานในฟาร์มเนี่ยเขาก็จะค่าเฉลี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย โล
ครับ
เป็นเรื่องปกติ แต่คุณน้อยทำในฟาร์มเนี่ยได้ถึงห้าร้อยโลแล้วช่วงที่ไฮไลท์ก็คือพีคสูงสุดได้ เจ็ดแปดร้อย โล
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอามาใช้ในแปลงตัวเองฉีดยังไงฮะกี่วันครั้งครับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่งครับครับ
อันนี้เห็นบอกว่าพอเอา โฟร์ทรี มาใช้ในแปลงเมลอนแล้วสิ่งที่ได้เห็นหลังจากเอามาใช้ในแปลงตัวเองแล้ว มีอะไรเล่าให้ผู้ชมฟังบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับ ก็ผลผลิตก็ได้เยอะครับ ก็ผลผลิตก็เพิ่ม แล้วต้นก็สวย ใบก็เขียวครับ
ต้นก็สวยใบก็เขียว
ครับ
ลูกก็สม่ำเสมอ
ครับ
แล้วรสชาติอ่ะ
รสชาติดีครับ
สีอ่ะ
สีก็ได้ครับ
แล้วกลิ่นน่ะ
กลิ่นก็หอมดีครับ
เห็นเมื่อสักครู่เล่าผมฟังนะครับว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่มาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่กลับมาที่ฟาร์มของคุณน้อยก็คือมาที่แปลงหรือไม่ไปที่ที่ฟาร์มก็จะมาหาคุณน้อยว่าของเขาเนี่ย สีกลิ่นรสชาติได้หมดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับราคาก็ได้สูงกว่าคนอื่นใช่ไหม
ครับ ครับ
บอกผู้ชมทางบ้านครับว่าอันเนี้ยมันใช้แล้วคุ้มค่าแค่ไหนบอกเลยครับ
ครับก็รู้สึกดีดีใจครับที่ใช้ โฟร์ทรี ครับก็เยี่ยมเยี่ยมของเขาจริงๆครับ <laughs> ก็อยากให้ลองใช้ดูครับ ว่าใช้ โฟร์ทรี แล้วมันดีขนาดไหนก็ลองดูครับ
ลองนำไปใช้ดูแล้วคำตอบจากการใช้จะบอกตัวเกษตรกรเองนะครับวันนี้ทีมงาน
ครับ
โฟร์ทรี ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าพบกันใหม่ว่าเราจะไปที่ไหนวันนี้แปลงเมล่อนแปลงแตงโม
ครับ
ผลผลิตดีเกินคาดจากพี่น้อยเกษตรกรที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์วันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ